ถ้าเป็นแรงสุดคือ stage 4คืองอไม่ลงเลย
มันยึดแบบนั้นเลยเหรอ
ยึดอยู่ท่าเนี้ย
โอ
อันเนี้ยก็เรียกว่าเป็น
้
stage สุดท้ายคือ stage 4คือแรงสุดพอมาหาหมอเจอหมอกระดูกปุ๊บหมอกระดูกจับฉีดยา ที่จันชอบเลย
เป็นลม
แต่คุณหมอส่วนมากก็บอกว่าถ้าฉีด2ครั้งไม่ work ก็ผ่าตัดเถอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็นไรคลับนะครับมาพบกับจันและโอมในเนื้อหาสุขภาพการแพทย์และโรคภัยใกล้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องที่ถนัดถนีของคุณหมอกระดูกคนนี้มากเลยใช่ไหมฮะ
เป็นโรคที่คนไข้มาหาบ่อยมาก คนไข้จะมาด้วยแบบส่วนมากเลยนะมักจะวินิจฉัยกันเองได้อยู่แล้วคือนิ้วล็อก นิ้วล็อกก็คือมาพอมาถึงคนไข้ก็จะ เอางั้นเลย
ไม่ล็อกไม่พอ
เอางั้นเลย ไม่คนไข้จะต้องทำผมนี่ป่ะผมแบบผมหยิกหยิกหยิกไปด้วย
โมฮิคอกโมฮอกโมฮิแกน
โมฮอคมาด้วย ถือกีตาร์ใส่เสื้อหนังมาเลยไอ้บ้าเอ้ย คือนิ้วล็อกคำว่านิ้วล็อกอ่ะมันคือ รู้จักคำว่านิ้วล็อกจริงๆไหมว่าโรคมันเป็นยังไง
ถ้าให้จินตนาการจากคำว่าล็อกเหมือนแบบล็อกประตูล็อกห้องก็คือนิ้วขยับไม่ได้เต็มที่
จริงๆที่เขาเรียกว่านิ้วล็อกอ่ะในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า trigger finger รู้จัก trigger ป่ะ
Trigger แต่ trickster
trigger คือไกปืนอ่ะ รู้ป่ะมันคือไกปืน อาการของคนไข้ที่แบบ common ที่สุดคือเจอบ่อยที่สุดแล้วก็เข้าใจง่ายสุดนี่คือนิ้วล็อกคือคนไข้จะเวลากำมือคนไข้จะพยายามงอนิ้วเวลางอนิ้วสมมติงอปุ๊บคนไข้จะมีการคลิกหนึ่งทีจะรู้สึกคลิกนิ้วอื่นไม่เป็นสมมตินิ้วชี้เป็นจะแบบฟื้นลงมาแล้วคลิก
อ๋อคือมันไม่สามารถพลิ้วไหวดังสายลม
ใช้คำว่าพอผ่านจุดหนึ่งมันจะมีจุดที่มันขยับผ่านยาก
มันกึก
มันกึกใช่และจังหวะเหยียดออกถ้าเป็นไม่เยอะก็จะแบบกึกเงี้ย กึก กึกเงี้ยถ้าเป็นเยอะคนไข้ก็แบบบางทีกึกกำมือแบมือกึก
อ๋อเหรอ
แล้วอีกนิ้วต้องงัดขึ้นมา
อ๋อ
เขาเลยเรียกว่าเป็นเหมือนนิ้วไกปืนคือเหมือนกับว่ามันจะไม่มีจังหวะขยับได้ลื่นจังหวะมันจะเป็นเหมือนกับไกปืนอะเวลาที่เราค่อยๆ เหนียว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 
เหมือนไปแข็งเกลียวมันไว้เวลาเข้าก็จะงอเป็นข้อๆแบบกึกกึกกึกอย่างนี้เหรอ
ไม่กึกกึกกึกสามทีมันกึกที่เดียวแต่ว่าจังหวะมันจะเหมือนงี้ไกปืนจะเป็นนี้ไกปืนของปกติมันจะเป็นนี้
อ๋อ อ่า
ฟื้นแล้วแป๊กเลยนึกออกปะ
อ่า
จังหวะที่มันเคาะเลยมันคือจังหวะวื้อ
อ๋อ
เงี้ยเขาเลยว่าก็เรียกว่า trigger finger นี่คือนิ้วล็อกซึ่งหลายๆคนก็จะบอกว่านิ้วล็อกคือนิ้วแข็งแข็งเกร็งๆอย่างพี่จันบอกจริงๆมันไม่ใช่ล็อกแบบนั้นในภาษาไทยกับภาษาศัพท์หมอมันก็ต่างกันเนอะวะศัพท์หมอชื่อยากกว่านี้อีกช่างมันอันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษละกันเราเรียกว่า
อืม อ่า
trigger finger หรือว่านิ้วล็อกของภาษาไทย
อ่า
ทีนี้อันนี้คืออาการทั่วๆไปกลไกการเกิดนิ้วล็อกมือคนเราเนี่ยปกติแล้วอ่ะรู้ไหมว่ากล้ามเนื้อที่ขยับนิ้วอ่ะอยู่ตรงไหน
กล้ามเนื้อที่ขยับนิ้ว
กล้ามเนื้อที่ใช้ขยับนิ้วแบบนี้อยู่ไหน
ก็ต้องอยู่ตรงนิ้ว
ไม่ถูก
อยู่ที่มือ
ดูตรงนี้ เห็นไหมปะ
เอาเป็นเส้นเหรอ
นี่คือเส้นเอ็นยาวๆทั้งอันลองดูลองขยับเองก็
หมอหาไม่เจอครับแขนอ้วนเกินไป
เห็นอ้วนเกินเฮ้ยคนอ้วนก็เห็น
จริงเหรอ
เนี่ยสังเกตว่าอย่างนิ้วชี้นิ้วชี้อยู่นี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยจริงๆมันคือตรงแขนตรงเนี้ยดูง่ายๆเนี่ยเห็นปะเห็นขยับปะ
อ๋อเห็นละ
เนี่ยไอ้ที่ขยับพลิ้วๆตรงเนี้ยมันคือกล้ามเนื้อที่ส่งแรงไปเพื่อดึงนิ้ววึบลงมาแบบนี้
อา
ตรงเนี้ยมันเป็นแค่เหมือนเชือกเส้นหนึ่งอะวิ่งผ่านตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
จากปลายเนี่ยปลายกล้ามเนื้อเป็นตัวดึง
ครับผม
อันนี้เป็นเส้นเชือกมาแล้วดึงฟรึบเข้ามาจังหวะเหยียด
อือฮึ วรึบ
ใช้ด้านหลัง
อืม
จังหวะเหยียดใช้ด้านหลังดึงย้อนกลับดึงวึบ
วรึบ อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมีกล้ามเนื้อน้อย
อา
กล้ามเนื้อไม่เยอะมีกล้ามเนื้อในมือแต่มีไม่เยอะตรงนิ้วไม่มีกล้ามเนื้อเลย
อา
เป็นแค่เส้นเชือกตรงนี้มาดึงเท่านั้น
ดึงวรึบได้เหลือนิ้วเดียว
กลัวนิ้วอื่นมากเลย
นิ้วชี้อันนี้นิ้วชี้
กลัวมากๆเลยอ่ะทีนี้พอปัญหามันเกิดที่ว่าเส้นเชือกตรงเนี้ย การที่มันจะอยู่แปะติดกับนิ้วได้มันจะต้องมีปลอกหุ้มเอ็นแปะไว้แปะแปะแปะเพื่อให้เชือกมันอยู่ติดกับนิ้วตลอดสิ่งนี้เรียกว่าปลอกหุ้มเอ็นแล้วกันเรียกว่าปลอกหุ้มเอ็นอยู่แปะแปะแปะ
อยากรู้ว่าวัสดุมันเป็นอะไร
วัสดุมันเป็นเหมือนคล้ายๆ ligament อะคล้ายๆเส้นเอ็น
เป็นเหมือนเส้นเอ็น
ถ้าเราเรียกเส้นเอ็นมันก็จะดูกว้างหน่อยป่ะแต่ว่ามันเป็นแผ่นขาว
ก็เป็นชนิดของเอ็นที่เป็นแผงแล้วมาหุ้มไว้
ๆใช่ใช่
อาโอเคๆ
แบบนั้น มันเป็นตัวจัดระเบียบให้มันอยู่ในที่ของมันแล้วกันทีเนี้ยเวลาเราขยับไปเยอะในคนไข้ที่ใช้งานมือมากๆใช้งานมือบ่อยๆจะเกิดปัญหาว่าไอ้ตรงแผงตรงเนี้ยที่เคยจับเส้นเอ็นหรือเส้นเชือกนิ้วตรงนี้ไว้อะมันหนาตัวขึ้นหรือตัวเส้นเชือกเองหลังจากมีการเสียดสีใช้บ่อยๆมันเกิดการหนาตัวขึ้นพอหนาตัวขึ้นมันก็จะกลายเป็นจากเดิมอ่ะมันเป็นเชือกอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็มีปลอกอย่างนี้ฮะมันกลายเป็นแบบปลอกแม่งหนาขึ้นอ่ะปลอกแม่งหนาขึ้น
อ๋อ อืม อุ๊ย
ร่วมกับตัวเชือกอ่ะแม่งมีตุ้มอย่างเงี้ยโผล่มาอยู่ตรงกลางเชือก
อ๋อ
เวลาขยับก็จะ
ก็จะติดๆอ๋อ
เนี่ย นี่คือประเด็นเลยถ้าในช่วงแรกที่คนไข้มาแล้วยังเป็นไม่เยอะบางทีจะมาแค่แบบรู้สึกเจ็บๆเวลาขยับแล้วเจ็บๆเฉยๆยังไม่ล็อก นี่คือ stage แรกสุดของการเป็นก็คือเจ็บๆแถวๆนี้เฉยๆตำแหน่งที่มักจะเป็นนะคือตรงนี้เนี่ยมักจะเจ็บตรงบริเวณนิ้วแต่ว่าบางทีอาการเจ็บมันไม่ชัดโอเคไหมอยู่แถวนี้นี่นี่นี่เหลือถ้านิ้วโป้งอยู่แถวนี้
อา
บางทีอาการเจ็บไม่ชัดมันก็แบบบอกยาก stage 1เนี่ยไม่ค่อยชัดพอเข้า stage 2 stage 2เขาเริ่มเป็นเยอะขึ้นก็จะเริ่มเนี่ย
อ๋อ
ที่บอกอะเวลาสมมติเป็นนิ้วกลางเนี่ย กำปุ๊บ เหยียดปุ๊บ เหยียดปุ๊บนิ้วอื่นจะขึ้นได้แต่นิ้วเนี่ยจะค่อยๆดีดขึ้นมาอย่างเงี้ย จะไม่พร้อมกันมันจะแบบรู้สึกว่าขยับแล้วมันไม่สะดวก
อ๋อ อ๋อ
พอเป็น stage 3คือกำลงได้ เหยียดไม่ออกก็ต้องเอานิ้วงัดต้องใช้แรงอื่นมางัดอันนี้คือ
อ๋อ
stage 3ถ้าเป็นแรงสุดคือ stage 4คืองอไม่ลงเลยหรือบางคนงอลงไปได้แล้ว
อืม
เหยียดไม่ออกเลยแม้ว่าจะใช้อีกนิ้วงัดก็เจ็บมากจนไม่สามารถเหยียดยางงัดขึ้นมาได้
มันยึดแบบนั้นเลยเหรอ
ยึดอยู่ท่าเนี้ย
โอ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็น
้
stage สุดท้ายคือ stage 4คือแรงสุดคือเส้นเอ็นที่มันบวมปูดมันผ่านช่องไม่ได้
ผ่านช่องอะไรไม่ได้แล้ว
ถูกต้อง แล้วมันก็จะมีผลกับนิ้วข้างเคียงเพราะว่าเส้นเอ็นของคนเราบางทีมันมีความเชื่อมกันเล็กน้อย
ก็จะดึงไว้ด้วยกัน
ใช่เหมือนที่คนเราไม่สามารถกระดกนิ้วชี้โดยนิ้วกลางไม่
มีแบบ ชิง
นิ้วนางไม่กระดกได้อะ
ก็ต้องแบบมีอย่างงี้
ใช่มันจะต้องแบบมีแว็บมาคู่กันเงี้ยสมมุติว่านิ้วนางล็อกเงี้ยก็จะมีผลกับการกำอีกนิ้วหนึ่งด้วยเป็นต้น
เออ เออ พอฟังโอมเล่าแล้วอะอยากรู้ว่าไอ้สาเหตุที่มันไปทำให้ทั้งเส้นเอ็นหรือบอกว่าเสียดสีเมื่อกี้แล้วมันหนาขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืม อืมอืมอืม มันมักจะเกิดในคนที่ใช้งานการงอนิ้วเยอะๆงอนิ้วคือแบบต้องให้ไอ้เส้นเชือกตรงเนี้ยมันรูดผ่านปลอกตรงเนี้ยบ่อยๆยกตัวอย่างเช่นคนที่ทำงานฝีมือ
อ่า
ทำงานอะไรแบบเนี้ยคือถ้าบอกว่าเป็นทำงานออฟฟิศเฉยๆเงี้ยอันนี้ถือใช้มือจริงนะแต่การงอนิ้วมันไม่ได้เยอะมาก
อ่า
หรือแม่บ้านถือถุงกับข้าวหรือแบบส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนทำเครื่องจักสานหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าอาชีพอื่นๆก็เป็นได้ไม่ใช่เฉพาะต้องเป็นแบบคนทำงานจักสานเท่านั้น
แบบเป็นนักแม่นปืนอะไรอย่างงี้
นักแม่นปืนไม่เคยเจอแต่ให้นึกภาพว่าถ้าเป็นนักแม่นปืนจริงมีปัญหาแน่
อ่า
เพราะจังหวะที่พยายาม จะดึงอ่ะมันต้องค่อยๆช้าๆเพื่อให้ปืนมันนิ่งที่สุดอ่ะ <laughs> แตก
เสร็จเรียบร้อย <laughs> ยังไม่ได้กั้นหายใจเลยพี่เล็งไปแล้ว
อาชีพจบสิ้น
เนี่ยเหรอ เออ
มันจะเล็งยากแล้วกัน
ก็ดูเป็นปัญหาเนาะถ้าเกิดว่าป่วยเป็นโรคนี้ขึ้นมา
ต้องบอกว่าโรคเนี้ยปัญหาไม่เยอะเพราะจริงๆมันแค่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะถ้าไม่เจ็บคนไข้ไม่ค่อยมาคนไข้ก็บอกว่าอ๋อมันล็อกอ่ะแต่ก็เห็นมานานแล้วก็อยู่กับมันได้
เออ แต่ถ้าเกิดว่าต้องอยู่ในอาชีพที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนแบบมากๆกับนิ้วก็คงจะต้องรักษา
ให้นึกภาพเป็นแบบเป็นช่างเจียเพชรอะ
อ่า
<laughs> ลำบากมากเพราะว่าเวลาขยับนิ้วทีละเล็กทีละน้อยของเขาอ่ะมันละเอียดช่างทำนาฬิกาอย่างเงี้ยโอ้โหจะเหลือเลย
เออ เออ ซ่อมอะไรที่มันจิ๋วๆเล็กๆกับตัวอันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อะไรที่ต้องใช้ความละเอียดมากๆอาจจะมีปัญหา
เออเป็นคนเชิดหุ่นได้ไหมเชิดหุ่น
เชิดหุ่น
เชิดหุ่น
ไม่ค่อยมีอาชีพนี้มาหาเหมือนกัน
พับเพเทีย
<laughs> ยากจังเลยคิดว่าถ้าเป็นมาลำบาก เพราะมันจะมีนิ้วหนึ่งที่ทำงานได้ยากนึกภาพแบบสมมตินิ้วนี้เอาไว้สำหรับกระดกหัวหุ่นเงี้ย
เออ ก็เป็นหุ่นที่คอตก
ยากเลย คอตกอยู่ตลอด หรือแบบจังหวะตกก็ตก <laughs> จังหวะเหยียดไม่ออกต้องเอาอีกมือมาแงะอย่างเงี้ย
เออ
ตัวก็จะแปลกๆมันก็จะค่อนข้างยากหน่อยโรคเนี้ย ไม่ใช่ทุกคนที่มาหาเพื่อรักษาเพราะบางทีถ้าไม่เจ็บคนไข้มักจะอยู่กับมันได้ก
อืม็อืม
บอกว่ามันก็แค่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเฉยๆไม่เห็นเป็นไรหมอแล้วส่วนมากเขาก็จะกลัวว่าโอ๊ยมาหาหมอเดี๋ยวหมอจะผ่าตัด
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยมันรักษาได้หลายวิธีแล้วกันความเสี่ยงของการเป็นโรคนี้จริงๆมักจะเป็นในคนที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายแล้วก็อายุ
อืม
40-60
อืม
มันจะเป็นช่วงที่แบบคนเริ่มแบบหางานอดิเรกมั้งคืออันนี้คิดเองนะการศึกษาบอกว่าอายุช่วงนี้ใช่ไหมแต่เราก็คิดเองว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่เริ่มแบบต้องทำงานบ้านมากขึ้นแบบปัดกวาดเช็ดถูอ่ะน่าจะใช้มือบิดผ้าอะไรเงี้ยกำอะไรเงี้ยมันเกี่ยวหมดเลยถูกไหมหรือว่าเริ่มทำงานอดิเรก
อ๋อ
นะงานอดิเรกต่างๆเช่นแบบทำสวนทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็น่าจะเกี่ยวมากขึ้น
แบบถักโครเชต์แบบว่าทำอะไรที่มันเป็นแบบละเอียดละออทำเล็บทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
อ๋อน่าจะถ้าแบบ
หรือ
<laughs> อยู่เงี้ย กีตาร์ด้วยนะ
อ๋อ กีตาร์ด้วยเหรอ
ไม่รู้เห็นเขา
ทำไมกีตาร์ต้องอ้าปาก
ทำให้ตรงขึ้น <laughs> เขาบอกว่ามันทำให้มันเนียบขึ้นไม่เข้าใจ
ไปล้อเขา
ขอโทษครับ
เออ
ขอโทษคุณผู้หญิงที่ฟังอยู่นะครับ
เหมือนถามแบบพวกแบบนักกีตาร์ทำไมแบบเวลาแบบ lead หรือโซโล่อะต้องเม้มปาก เฮ้ยเพื่อนผมแบบเป็นมือกีตาร์หลายคนเขาเป็นมากเลยนะ
แต่พูดได้ถูกประเด็นหนึ่งในอาชีพที่เป็นคือนักดนตรี
อ๋อเพราะว่าเขาใช้ความละเอียดของนิ้วในการแบบ
ก็เป็น ใช่นี่ใช่แล้วมีปัญหามากเลยเพราะว่านึกภาพว่าเขาต้องอยู่ในท่างอนานๆคนเป็นแบบมือกีตาร์อย่างเงี้ยมือซ้ายที่ต้องจับ
ทำอะไรใดๆเออจับคอร์ดอะไรอย่างงี้อืม
จับแล้วแม่งงอเข้ามาอย่างงี้ไม่ได้อะเพราะว่านิ้วมันล็อกอยู่อะโห
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่านิ้วล็อก
เคยเจอ แล้วก็โรคประจำตัวอื่นๆเช่นแบบพวกเป็นเบาหวานเกี่ยวเพราะการเป็นเบาหวานมันจะมีการอักเสบเล็กๆน้อยๆทั่วร่างกายถ้าคุมไม่ดีเราว่ามีปัญหาได้อันนี้คือเป็นโรคที่สามารถเจอเกี่ยวข้องได้รูมาตอยด์ก็เกี่ยวได้
อ
ประมาณนั้นืครับ
ม
คร่าวๆคร่าวๆไม่ต้องไปกลัวคือคุณมีโรคต่างๆเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าจะเป็นถ้าเป็นค่อยมาว่ากัน
อ๋อแต่ว่านิ้วล็อกอ่ะก็คือมันยังมีทางรักษา
มี
ไม่ได้อันตรายในการเป็นแต่ว่ามันอาจจะ มีความลำบากในการใช้ชีวิตจนถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นหนัก
ใช้คำว่าวุ่นวายใจคนเป็น
อ่า
น่ารำคาญแต่ไม่ได้อันตรายหลายๆคนอย่างที่บอกไม่รักษาก็ได้เนาะในการเช็คตัวเองเบื้องต้นว่าใช่เปล่าก็อย่างที่บอกถ้ามันมีไอ้จังหวะกึกกึกเงี้ยบางทีเรียกว่านิ้วล็อกนิ้วสปริงเนี่ยกึกกึกเงี้ยถ้ามีคิดว่าใช่
อืม
ถ้าไม่มีหรือไม่อาการปวดเฉยๆค่อยๆรอดูอาการไปก่อนกินยาแก้ปวดก่อนก็ได้
อืม
แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเส้นเอ็นมันเสียดสีอ่ะมันจะอยู่ตามตำแหน่งนี้ที่บอกไปนี่นะตรงนี้นี่
อืม
นี่นี่นี่ตรงนี้เลยแถบเส้นอะไรไม่รู้ <laughs> เส้นสักอย่างหนึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดของเส้นเอ็นที่ล็อกสามารถล็อกได้ง่ายที่สุดแล้วก็มีตำแหน่งตรงนี้ที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็จะมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งที่พี่จันน่าจะคิดไม่ถึง แน่นอนเพราะว่ามันจะมีกลุ่มเด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิดบางคนจะเป็นนิ้วล็อกที่นิ้วโป้ง
คือน้องน้องเกิดมาก็นิ้วล็อกเลย
มันจะค้ำได้เป็น ใช่
Born to be
Born to be <laughs> Born to be rocker ตรงนิ้วเขาในเส้นเอ็นเขาอ่ะมันจะปูดโปนเป็นก้อน
อ๋อ
ทำให้มันผ่านไม่ได้มันจะแบบค้ำได้เป็นก้อนตรงนี้เลยตรงนิ้วโป้ง
เออเออเออ
บางคนที่มันเป็นมานานๆอ่ะเราก็สามารถค้ำได้เหมือนกันว่าเส้นเอ็นเขาดูไม่ smooth ไม่ลื่นดูแบบเป็นก้อนๆเวลาขยับแล้วก้อนมันดูขยับตาม สามารถเจอได้
ทำไมเด็กแรกเกิดถึงเป็นนิ้วล็อกได้
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถตรวจเจอได้ว่าในเด็กหลายๆคนมีก็มาถึงก็ผ่าตัดแก้นิดเดียว
อ๋อ
ใช้ผ่าตัดแก้ไปเลยเพราะว่าในเด็กเวลาเป็นปุ๊บก้อนมันใหญ่เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีในการผ่าตัดทีนี้วิธีการรักษาในเบื้องต้นปกติเราก็จะบอกว่าให้คนไข้ ลดการใช้งานซึ่งเป็นปัญหาคนไข้มากเพราะว่ามันคืออาชีพ
เออ
คนไข้บ่นมากเลยเรื่องนี้บ่นเพราะแบบหมอจะเลิกใช้ยังไงครับถ้าเลิกใช้ผมไม่มีข้าวกินครับผม
เออ
ก็เข้าใจนะเราก็เลยบอกว่าถัดไปก็คือจริงๆมันจะมีพวกการกายภาพบำบัดต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการค่อยๆฝึกทำให้แบบนิ้วมันเส้นเอ็นมันรูดผ่านกันง่ายขึ้นแต่ไม่ได้บอกว่าหายทุกรายก็มีการกินยาแก้ปวดลดอักเสบเนาะ
อืมอืม
NSAID ยา NSAID ต่างๆสามารถกินแล้วหายได้แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ช่วยได้มากๆเพราะคนไข้ส่วนมากก่อนจะมาหาหมอด้วยความที่โรคมันไม่รุนแรง
อืมอืม อืม
process เมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดอะทำเองหมดละ
อืม
ไม่หาย ก็ต้องมาหาหมอส่วนมากเราก็จะให้นอกจากยาเพราะเดี๋ยวนี้ยาของไทยมันซื้อง่ายถูกป่ะพอมาหาหมอเจอหมอกระดูกปุ๊บหมอกระดูกจับฉีดยา
อืม
ที่จันชอบเลย
อ้อเป็นลม
เป็นลม เวลาฉีดยาเราจะฉีดยากลุ่มสเตียรอยด์หรือแก้ปวดลดอักเสบนี่แหละเวลาฉีดเข้าไปปั้งเป็นสเตียรอยด์นะมันก็จะเข้าไปลดอาการอักเสบหรืออาการบวมของเส้นเอ็นที่เป็นอยู่เพราะบางทีอ่ะการบวมตรงนั้นไม่ได้บอกว่ามันบวมอยู่ตลอดเวลานึกว่าแต่ว่าช่วงนั้นอาจจะใช้งานเยอะแล้วพอมันบวมทำให้ ปลอกหุ้มเอ็นอ่ะมันมีเท่าเดิมแต่เส้นเอ็นมันบวมหรือปลอกหุ้มเอ็นมันบวมเส้นเอ็นบวมด้วยมันก็เกิดการเสียดสีแล้วก็เริ่มเจ็บใช้งานยากเกิดการล็อกขึ้น
อืม
หลังฉีดยาไปฟึบคนไข้ก็หาย โล่งเลยมาถึงก็โล่งเคยเป็นเองฉีดตัวเองมาแล้ว
อืม
เคยเป็นแบบล็อกเลยนะของนิ้วโป้งอ่ะล็อกเลยส่วนของนิ้วชี้มือขวาอันเนี้ยไม่ล็อกแต่ว่าเป็นอาการปวดแล้วบวมมาเป็นสัปดาห์เลยกว่าจะรู้ว่าเป็นนิ้วล็อก
อืม โอ้
หมอกระดูกเองก็ไม่รู้บางทีแบบแปลกๆไว้แต่สักพักนึงคลำมาเริ่มเจ็บตรงเนี้ยก็คิดว่าน่าจะใช่
มันไม่เหมือนเกาต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ไม่เหมือนเกาส่วนมากไปเท้าแล้วเรากินยาไงเราก็ไม่ห่วง
อ๋อ
<laughs> ไม่น่าจะเป็น แล้วก็ฉีดยาเนี่ยจริงๆมันเป็นช้อยส์ที่ดีมากมันเป็นการรักษาที่หลายๆคนหายฉีดตั้งแต่ครั้งแรกหายเลยบางคนฉีด2ครั้งถึงจะดีถึงจะหายแต่ว่าถ้าฉีดเกิน2ครั้งไปแล้วแล้วมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าอาการล็อกมันยังมีอยู่แล้วแบบกลับมาเจ็บอีกแล้วหมออะไรเงี้ย
เออๆ อืม อือฮึ
หมอก็คุยกันว่ามักจะแบบ ไปผ่าตัดไหม ผ่าตัดก็เป็นวิธีการที่ช่วยให้หายสนิทเลย
อืม
แต่ว่าตำราไม่ได้บอกนะว่าแบบห้ามฉีดเกินกี่ครั้ง
อือฮึ
บางคนบอกว่าอย่างผมเองอะถ้าสมมติว่าคนไข้เคยฉีดมา แล้วแบบอีก2ปีมาฉีดอีกรอบนึงเนี้ยครั้งที่3บางทีแบบมันก็ห่างกันแบบการฉีดยามันก็ให้ผลเอฟเฟกต์ดีแล้วก็คนไข้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
อืม
มันรบกวนชีวิตขนาดนั้นก็ไม่ต้องมาบ่อยถ้าไงเขาโอเคก็โอเคแต่ถ้าสมมติว่าฉีดรอบแรกรอบ2แล้วแบบ 3 4 5 เดือนต่อมาเป็นอีกแล้วอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่า work ละ
อืม
แล้วแต่เคสแล้วแต่รายไปแต่คุณหมอส่วนมากก็บอกว่าถ้าฉีด2ครั้งไม่ work ก็ผ่าตัดเถอะเพราะผ่าตัดมันเป็นผ่าตัดเล็ก
อืม อ๋อ
แต่อย่างที่เคยคุยผ่าตัดเล็กสำหรับหมอก็คือผ่าตัดเรื่องใหญ่ของคนไข้
เหรอ ใช่คือคนไข้อะคำว่าผ่าตัดอะมันยิ่งใหญ่นะหมอ
น่ากลัวเนอะ
เออ
แต่ว่าแผลที่ผ่ามันเซนเดียวเองมันแค่ตรงเนี้ยตำแหน่งตรงนี้เลยเซนเดียวสิ่งที่เราเข้าไปทำนะคือ มีเอ็นอยู่งี้มีปลอกหุ้มเอ็นวางอยู่งี้ ตัดปลอกหุ้มเอ็นแม่งเลยตัดออก เปิดอ้าออก จะล็อกยังไง
จริงเหรอ แล้วมันไม่เป็นไรเหรอ แล้วมันไม่เชื่อมกลับเข้ามาเหมือนเดิมเหรอ
เวลาตัดเราจะพยายามแบบตัดให้เยอะนิดนึงคือถ้าในรายที่แบบกลัวกลัวจังเลยว่าจะแบบ
อ๋อ
จะกลับมาเชื่อมกันอีกรอบเพราะบางทีแกตัดปุ๊บมันเปิดมันก็ไปอ้างอย่างนี้ใช่ป่ะ
อา
ถ้าสมมติว่ามันอาจจะมีโอกาสกลับมาเชื่อมปกติแล้วถ้ามันเชื่อมมันจะหย่อนกว่าเดิม
อ๋อ
มันจะผ่านได้หรือบางทีเราก็บอกว่าเวลาตัดอ่ะเราตัด2จุดอ่ะโชะโชะปุ๊บเหมือนเอาชิ้นนี้ออกไปอ่ะโอกาสกลับมาเชื่อมก็จะน้อยลงไปอีก
แล้วมันไม่เป็นไรใช่ไหมหมายถึงว่ามันก็อยู่ค่อกแค่กๆอย่างนั้นเหรอ
อันนี้คือสิ่งที่คนไข้มักจะไม่ค่อยถามแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เล่าละเอียดขนาดนี้แต่ว่า
อาๆเข้าใจ
ตำแหน่งที่สามารถตัดได้ของปลอกหุ้มเอ็นของเราอ่ะไม่ได้มีอันเดียวมันมีตรงนี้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 ไล่เพียบเลยเราสามารถตัดบางจุดได้โดยไม่อันตราย
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งไอ้จุดตรงนี้เขาเรียกว่า A1 จุด A1 จุดตรงนี้ไม่มีปัญหาตัดได้
อืม
ก็คือแค่เอาออกไปก็คือเปิดแผลเล็กๆใช่ป่ะปุ๊บแล้วก็คำเจอละอ่ะเห็นละเส้นเอ็นวางพาดตรงนี้ปุ๊บกรีดฟับเอาไอ้ตรงเนี้ยเปิดออกแวบแล้วเราก็ test เลยว่าเส้นเอ็นวิ่งผ่านได้หมดสะดวกไหมสะดวกปุ๊บ
คุณไปรูดเอ็น
เย็บปิด
test ได้ด้วยเหรอ
ถ้าพูดแล้วคนไข้จะกลัวคือนึกภาพอันนี้เป็นนี่เป็นเส้นเชือกนี่เป็นเส้นเอ็นหรือว่านี่เป็นเส้นสายไฟ
อ่าอ่า
นี่เป็นเส้นเอ็นอยู่เงี้ยนิ้วคนไข้อย่างเงี้ยอยู่ข้างในใช่ป่ะตัดเสร็จปุ๊บอะเรายกมันขึ้นมาเงี้ยยกขึ้นมาข้างนอกอะแล้วก็แบบจับรูดดูว่าปุ๊บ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 แล้วลองพอจับคือด้วยความเป็นเชือกอะจับดึงปุ๊บนิ้วคนไข้ก็จะงอฟรึบ แล้วพอ
แล้วนิ้วเขาก็งอให้เฮ้ยให้เราเห็นด้วยเหรอ
ก็เนี่ยพอ ดึงก็งอมันเหมือนเป็นมัน mechanic มันคือ mechanic เลยมันคือเชือกปกติเลยดึงยกขึ้นเงี้ยปุ๊บแล้วคนนิ้วคนไข้ก็งอแล้วพอจับเหยียดเข้าไปปุ๊บมันก็ฟลิปกลับมาไปที่เดิมจริงๆเราก็
mechanic เป็นเชือกดึงเออเออ
test เลยเพราะว่าสิ่งที่เรากลัวคือผ่าแล้วไม่หายเราไม่อยากให้คนไข้แบบเวลาผ่าเสร็จปุ๊บแล้ว อ้าวกลับมาเป็นอีกรอบทำไมอะหมอโอ้โหมานั่งถามคำถามเนี่ยก็ลำบากใจถูกป่ะ
อ๋อ
เราก็พยายามจัดการเอาให้เหี้ยนเอาให้แบบ
ดูให้เลย
เอาให้มันไม่ติด
ให้มันเรียบร้อยแก้ปัญหาถูกจุด
ใช่
โอ
นี่คือวิธีที่เขาใช้คำว่าบอกได้ง่ายที่สุดแล้วตอนผ่าตัดก็เป็นผ่าตัดที่ผ่าตัดเล็กแล้วไม่ค่อยเสียเลือด
้
ก็คือผ่าแล้วก็รัดห้ามเลือดตรงนี้ไว้ฟึบเดี๋ยวพาพี่จันไปดูเดี๋ยว
อ๋อ
<laughs> อยากดูวะ ไม่เอา
อืมก็ลังเลอยู่เหมือนกันใจหนึ่งก็อยากดูอีกใจหนึ่งก็กลัว
ใช่ก็คือเรารัดห้ามเลือดแล้วก็ผ่า15นาทีเสร็จ
อ๋อ
ตั้งแต่เปิดแผลอะไรเงี้ยเปิดแผล ตัดแล้วก็ยกเส้นเอ็นขึ้นมาปุ๊บจับเย็บปิดล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยไม่
อา
15นาทีโดยประมาณบวกลบนิดหน่อยถ้าทำหลายนิ้วก็อาจจะบวกขึ้นไป
ก็คือที่จริงมันไม่ได้แบบ มีความซับซ้อนหรือว่าทำง่ายเพราะว่าแค่แบบเปิดเล็กๆเข้าไปตัด
จิ๋วๆเลย
ปลอกหุ้มเอ็น
ใช่
ให้มันถ่างออกมันจะได้ไม่ไปเป็นอุปสรรค
ใช่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลด้วย
อา อ๋อ
ก็คือแบบมาตอนเช้าผ่าเสร็จกลับได้เลย
แล้วต้องไปดูแผลต้องไปอะไรอีกไหม
ทำแผลก็ 2-3 วันทีอะไรเงี้ยประมาณนั้นไม่ต้องทำบ่อยนอกจากแผลซึมก็มาก่อนได้อะไรเงี้ย
อ๋อ อาๆ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาเริ่มทำได้ก็คือมีการส่องกล้องเข้าไปผ่าแผลก็จะเล็กลงไปอีกเซนหนึ่งก็ว่าเล็กแล้วใช่ป่ะเซนหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเล็กลงไปอีกก็แบบครึ่งเซนอะแถวครึ่งเซนแบบ 5 มิลอะไรเงี้ยกล้องสอดเข้าไปดูอะไรเงี้ยหรือว่ามันจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่เข้าไปสอดเข้าไปอะสอดเข้าไปเสร็จปุ๊บอะรองข้างใต้เอ็นเพื่อให้มันปลอดภัยเส้นเอ็นวางงี้แล้วก็ปลอกหุ้มเอ็นอย่างงี้
อืม โอ้โฮ
เอาตัวสอดรองให้ปลอดภัยเสร็จปุ๊บก็มีดไถชุบหมดเลิก
อ๋อ
แล้วก็เปิดแผลเล็กๆก็ทำได้เหมือนกันมีหลากหลายวิธี แล้วก็หลังจากผ่าแล้วต้องกายภาพ
อา
เพราะว่า เส้นเอ็นของคนเราหรือการบาดเจ็บทุกอย่างเวลาเกิดปุ๊บอะร่างกายคนเราจะพยายามเอาเนื้อเยื่อแผลเป็นเข้ามาซ่อมมัน
อา
แล้วว่าเนื้อเยื่อแผลเป็นเวลามันเกิดขึ้นมาปุ๊บอะมันจะยึดทุกอย่างเข้าหากันข้อต่อก็ติดอะไรก็ติดไปหมดสิ่งที่คนไข้ต้องทำก็คือไปฝึกเหยียดให้สุดงอให้สุดหลังจากผ่าตัดไปค่อยๆฝึกค่อยๆดัด
อ๋
ทำบ่อยๆเท่านั้นเลย
ม
นั่นแหละเนี่ยแค่นี้เองจริงๆนิ้วล็อกเป็นโรคที่ชิลมากแต่รู้สึกว่าถ้าเล่าให้คนทั่วๆไปเข้าใจได้เดี๋ยวเอารูปใส่ประกอบคิดว่าน่าจะเข้าใจง่ายขึ้น
อืมอืม
ตัวโรคไม่มีอะไรครับแค่ถ้ารักษาไม่ได้การผ่าตัดก็เรื่องเล็กมากแผลห้ามโดนน้ำ2 สัปดาห์อะไรเงี้ยตัดไหมเสร็จก็พักวัน2วันก็โดนน้ำได้แล้ว
อืม
ก็ใช้งานได้ตามปกติเป็นโรคที่ค่อนข้างชิลแล้วก็ผ่าแล้วคุณภาพชีวิตดี
อืม
พูดง่ายคือหลังจากผ่าไปโอกาสเป็นซ้ำมันน้อยมาก
อ่า
นั่นแหละฮะเท่านั้นเลย
อืม แสดงว่าหมอที่รักษาเนี่ยใช้หัตถการอะไรพวกเนี้ยก็มีโอกาสเป็นนิ้วล็อกเหมือนกัน
มีนี่ไง
ใช่ไหมจากประสบการณ์
<laughs> มีอยู่เหมือนกัน เคยทำให้คนไข้บอกว่าคนไข้ลองทำงี้นะครับ หมอก็เอาไม่ลงอ่ะตายละ <laughs> เป็นเหมือนกันนั่นคือครั้งแรกที่รู้สึกว่าเป็นแล้วก็แบบนั่งฉีดยาตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละ ตลกดีฉีดยาตัวเองก็ตลก
เออฉีดยาตัวเองน่ากลัวมาก
แต่ว่ามันให้ผลดีแล้วกันวิธีการรักษามันค่อนข้างชัดเจนครับมีปลายที่จบงานได้แน่ๆ
อ่า
นั่นแหละแต่ก็ต้องไปแยกดูนะว่าใช่โรคนี้ไหมปกติปรึกษาแพทย์ก่อนรักษาเองไม่ได้อยู่แล้วโรคนี้
อืม อืม
นะครับแต่ว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานพวกนี้พอช่วยได้การกินยาช่วยได้ครับ
ก็ได้เข้าใจนิ้วล็อก
โรคที่เรารู้สึกว่าอยากเล่าให้ฟังเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรปกติเวลาคุยกับคนไข้ก็นั่งตอบคำถามมากลับมาจะใช้งานได้เหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรมันแค่แบบเปลี่ยนนิดเดียวอะแต่ว่าการใช้งานทั้งหมดต่างๆเหมือนเดิม
ก็ต้องทำกายภาพบ้าง
นั่นแหละ กายภาพต้องทำ
อย่างที่บอกว่าให้มันแบบเหมือนแบบยืดเหยียดอะไรได้จะได้ใช้งานได้ปกติ
ใช่ เหยียดสุด ใช่เหยียดสุดงอได้สุดเท่านั้นเลยครับงานมันชิลมากจริงๆเรื่องงานนี้ไม่มีปัญหาไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับถ้าเราแก้ไขความกังวลใจหรือว่าวิธีการรักษาเบื้องต้นให้ใครได้ก็กดไลค์ไปได้นะครับ
โอเค อืม ใครเคยมีประสบการณ์หรือสงสัยว่าตัวเองเป็นนิ้วล็อกนะฮะลองคอมเมนต์ให้เราอ่านกันได้นะครับ
ใช่แต่บอกว่าการกดไลค์การคอมเมนต์อ่ะ มันช่วยพวกเราแบบ คนดูไม่เสียอะไรใช้คำว่าเสียเวลากดให้เราหน่อย
ใช่เนาะแบบ
แต่ว่า creator จะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้เพราะว่ามันคือเหมือนกับบอกว่าคลิปเรามีคุณภาพหรือว่าช่วยแก้ปัญหาให้ทุกคนได้
ใช่ เนาะถ้าแบบอยากสนับสนุนกันนะก็ถ้าชอบในช่องเราเนาะติดตามช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ฝากไลค์กันนะ
ใช่ ครับนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมว่าเดี๋ยวคงมีเรื่องให้เล่าอีกเรื่องหมอกระดูกนี่อันนี้จริงพูดง่ายกันเนี่ยนัดกันมาปุ๊บอ๋อได้เลยเรื่องนี้พูดได้เลย <laughs> พูดประจำ
มันเป็นเรื่องง่ายๆของโอมแล้วก็แบบเป็นเรื่องสำคัญของคนที่เป็นโรคเนาะพอรู้แล้วหรือว่าบางคนได้เข้าใจมากขึ้นก็เข้าใจโรคแล้วก็มีความใจเย็นมีความจัดการสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ สบายใจมากขึ้น
หรือถ้าบางคนอย่างจันนะครับว่าไม่รู้ดีกว่า
นั่นแหละ
ก็
<laughs>
ทำอะไรทำเลยหมอแบบเจ็บนิดนึงนะอ๋อโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยสบายใจ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนหน้าๆเดี๋ยวคงมีเรื่องอีกหลายเรื่องแบบอะไรนิ้วล็อกไปแล้วใช่ไหมมีพังผืดข้อมือกดทับเส้นประสาทเงี้ยเดี๋ยวก็จะมีพูดถึงให้ฟังว่าเฮ้ยมันจะมีเกณฑ์การผ่าตัดอะไรงี้ด้วยเกี่ยวข้องกับนิ้วล็อกนิดหน่อย
ไว้มีกระดูกทับเส้นอะไรอย่างงี้ไหม
เอ้ยมีได้
คนนั้นน่ะชอบไปคำว่ากระดูกทับเส้นเนี่ย
เดี๋ยว อยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะหาให้นะครับถ้าเป็นเรื่องหมอกระดูกจะได้เร็วหน่อยเพราะว่า
ใช่นะครับ
<laughs> มันง่าย
เรียกว่าใช้เวลาเตรียมตัวน้อยกว่าเรื่องอื่น
ใช้เวลาเตรียมตัวน้อย ใช่
เนาะ
เราเรียนมาแล้วไงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นๆเราก็จะหามาให้พยายามหามาให้เห็นมีคนถามหลายอันอยู่ถ้าอันไหนที่แบบเหมือนเข้าตากรรมการขออนุญาตแบบอาจจะไม่ใช่ทุกอันแต่ว่าถ้าเข้าตากรรมการมันมีประโยชน์ต่อคนหมู่มากเราจะทำให้เลย
เนาะก็คอมเมนต์ไว้ได้จริงๆนะครับทุกอันที่ต่อให้เราจะไม่ได้ไปกด
นั่นแหละ คอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์ได้อ่านอ่านอ่าน
react หรืออะไรก็ตามแต่เราอ่านทุกคอมเมนต์นะเนาะก็ยังไงฝากติดตามนะครับใครไม่กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยนะครับแล้วมาเจอกันครับกับเป็นไรคลับคลับของเพื่อนที่อยู่ข้างคุณนะครับ ผมพูดเหมา
ครับขับของเพื่อนที่อยู่ข้างคุณครับผมพูดซ้ำครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
หมดแล้วครับ บ๊ายบาย
ใช่มีสติกเกอร์ล็อตใหม่มาแล้วนะ
รถใหม่อ่ะ
ใช่มีล็อตใหม่มาแล้ว
อวดยังอ่ะ <laughs> ทำไมเขากินน้ำโชว์
เดี๋ยวเรื่องถัดไป โรคเนี้ยคนบอกว่าพังผืดทับเส้นประสาทข้อมือเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้
งงไปหมด
จะบอกว่าพังผืดคือจริงๆเนื้อเยื่อพังผืดหรือพังผืดเนี่ยมันจะเกิดหลังจากมีการบาดเจ็บหรือว่ามีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมา ไอ้ที่กดทับคือสิ่งที่มีอยู่แล้วเรียกพังผืดปะมันคือเส้นเอ็นอ่ะมันคือเส้นเอ็นที่วางอยู่แต่ว่ามันหนาตัวขึ้นหรือว่าแบบมันมีการอะไรเงี้ยต่างๆมันไม่ใช่พังผืดไงมันเป็นเส้นเอ็นของเดิม
ก็ต้องเรียกไหม ก็ไม่ใช่เพราะมันมีอยู่แล้วแต่เอ็นคุณอาจจะหนา
อะไรอย่างนั้นใช่
เอ็นหนาและใหญ่ เอ๊ะแปลกๆบ๊ายบาย